นิน
ครับผม
วันนึงมึงกินกันกี่รอบเนี่ยข้าวเนี่ย
หลายรอบฮะ
ชั่วโมงไอ้มันถึงชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกูนั่งดูพวกมึงกินเนี่ยห้ารอบวิ่งวิ่งจุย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 กระโดดกินข้าวมุดท่อมุดถังมุดกระมังกระโดดกินข้าว
แม่ก็ว่างนับเนาะฮะ
เออกูก็ช่างแต่ว่างนะพวกมึงกินข้าวกันว่ะ
นะ
อืมไม่ต้องวิธีอุ้มแมวนะเดี๋ยวมือต้องฟ้อนไปนี้เลย
ฟ้องอะไรฮะฟ้องเล็บเหรอฮะ
ฟ้อนไข่เนี่ย
นะฮะ
กราบเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีโป้นี่ต้องหนีบไว้อย่างนี้เลย
ปังหยิบฮะ
อุ้งมือนี่ต้องประกบไข่ไว้ค่ะ
ประกบไว้ฮะนิ่งๆฮะอุ่งๆฮะ
นี่อ้วนเกินอ้วนไม่บ่นทุกคลิปเลยนะอินนินอ้วนเนี่ย อ้วนจริงๆนะเล่นแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วนะลูก
ขี้แม่ว่าผมยังไม่เห็นบ่งเลยฮะ
อ้วนกูทำทุกสิ่งทุกอย่างอะกูก็อ้วนไปอย่างนั้นแหละนี่มึงมึงอ้วนอะมึงไม่ได้ทำอะไรไงมึงก็อ้วนกินยังไง
แล้วฮะว่าเป็นอย่างนั้นคืออะไร
อ้วนอ้วนไปเรื่อยอ่ะนิน
แล้วฮะ
ครับ โอ้ยแต่รักมันทำไมวะเนี่ย